สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมไป นำเสนอขายนะครับ เป็นสวนทุเรียนขนาด 3 ปีกว่านะครับ ในพื้นที่ 14 ไร่นะครับ ในเขตอำเภอเขาคิชฌกูฏนะครับ แล้วก็ เป็นสวนที่มีความพร้อมทุกอย่างนะครับ จัดระบบนะครับ แล้วก็วางแผน ไว้อย่างสวยงาม แล้วก็ถูกหลักวิชาการทุกอย่างนะครับท่านผู้ชม ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนะครับติดกับถนน คอนกรีตนะครับ ในเขตอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัด จันทบุรีนะครับ ทุกอย่างวางระบบไว้เตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับ แล้วก็ จัดการนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ น่าที่จะเอามาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ ศึกษาด้วยนะครับ แต่ทีนี้ ทางเจ้าของสวนนะครับได้ ประกาศขายนะครับ ในราคาที่ 17 ล้านนะครับ 14 ไร่ที่ 17 ล้านนะครับ ทุก ต้นทุเรียนมีอยู่ทุกพื้นที่นะครับ เต็มพื้นที่นะครับ ไม่ใช่อยู่ที่เต็มพื้นที่นะครับ เป็นทุเรียน 3 ปีกว่านะครับ ลักษณะการปลูกเสริมนะครับ ในการที่จะลด แรง ลมนะครับ แล้วก็ ช่วยอาหารนะครับ ก็คือทำ3ขา2ขา3ขาช่วยนี้เองนะครับท่านผู้ชม ทำให้มันเป็นมาตรฐานไปเลยนะครับ นี่คือแปลงที่ น่าสนใจนะครับ ลักษณะของต้นจะเป็นต้นของ
เดี๋ยว
หมอนทองนะครับ ยกซาลาเปาขึ้นเป็นซาลาเปาขนาดใหญ่นะครับ
แปลงนี้ต้องรออีก
แล้วก็ ลักษณะพื้นที่สามารถที่จะ
เพราะปีหน้าสอน
ปลูกระยะห่างนะครับ แล้วก็ใช้รถใช้เครื่องจักรในการทำงานนะครับ
โคนสวย
แล้วก็ มีระบบการจัดการน้ำนะครับ ให้ได้ทีเดียวนะครับ เป็นระบบการให้น้ำแบบ อย่างมาตรฐานนะครับ ให้ครั้งเดียวทีเดียวนะครับ ไม่ต้องรอ เครื่องปั๊มนะครับ เป็นปั๊มขนาดใหญ่นะครับ
โศก
แล้วก็วางมาเป็นที่พัก น้ำใช้ ผ้าใบในการที่จะลด การซึมนะครับ แล้วก็ ลดนะครับการที่ทำให้เกิด มีความชื้นจาก บ่อน้ำนะครับ จะลดปริมาณการ เกิดปัญหาของไฟทอปธอร่าในอนาคตได้นะครับ ซึ่ง เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นสวนที่ทำที่ทันสมัยนะครับ แล้วก็ น่าสนใจนะครับ ใครที่มีความประสงค์ อยากที่จะมาดูอยากมาชมนะครับสำหรับสวนนี้ติดต่อผมมานะครับ 0981866653 นะครับ เป็น ทุเรียนหมอนทองนะครับ ปลูก ซาลาเปาใช้ขา เสริม 2-3 ขาต่อต้นนะครับ แล้วก็ เนี่ยนะครับท่านผู้ชม ทุเรียนจะสามารถที่จะดึงอาหารได้หลายจุดนะครับแล้วก็ ทำให้ เรามี แรงในการที่จะดึงขึ้นสำหรับน้ำนะครับมีน้ำคลองนะครับที่ดึงขึ้นได้ทั้งปีนะครับไม่มีขาด สำหรับตรงนี้พื้นที่นี้นะครับ พิกัด อำเภอเขาคิชฌกูฏนะครับกระทิงนะครับนี่นะครับการจัดการ เรื่องวาล์วน้ำเรื่องการส่งน้ำนะครับเป็นระบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็ทำไว้อย่างมาตรฐานนะครับและโครงสร้าง ในการที่จะจัดวาง น้ำไหลนะครับ ไม่ให้เกิดภาวะของน้ำขังนะครับก็ ถือว่าสวยนะครับแปลงนี้ถือว่าสวยเป๊ะทุกอย่างนะครับใครที่มีความประสงค์อยากจะ ลงทุนนะครับอีกปี2 ปีนะครับปีหน้าก็
700,000 นั่นไอ้แปลงที่มี ทุเรียนเก่าแล้วก็เป็น
หัดไว้ลูกได้นะครับแต่ปีต่อไปก็ให้เต็มที่ได้นะครับปีเข้าปีที่5นะ
อ๋อ
ครับก็ จะเป็นสวนที่ทุเรียนที่มีความพร้อมทุกอย่างนะครับสมบูรณ์แบบพูดง่ายๆสมบูรณ์แบบนะครับ
มีคนส่งให้ผมแล้ว
สามารถใช้เครื่องจักรในการทำงานได้นะครับไม่ว่าจะรถตัดหญ้าแอร์บัสนะครับแล้วก็
แต่ผมไม่ได้ไปดูแต่ผมรู้ว่าอยู่ห้วยท้อ
ใช้รถในการจัดเก็บเกี่ยวในอนาคตนะครับเพราะว่าพื้นที่มันเรียบนะครับแล้วก็มีการไล่น้ำออกเป็น
ไม่ต้องไม่ต้อง
ลักษณะของหลังเต่านะครับให้น้ำมัน มีการ ไหลอย่างออกอย่างรวดเร็วนะครับมันไม่ขัง ซึ่งมันจะส่งผลในเรื่องของการขับหรือการผลักดันตัวแร่ธาตุขึ้นในช่วงฤดูฝนนะครับก็เป็น แนวความคิดแล้วก็ รูปแบบของการทำสวนที่วางแผนไว้อย่างมาตรฐานนะครับ สำหรับที่แปลงนี้ นี่นะครับท่านผู้ชม เป็นสวนที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็มีความพิเศษนะครับลักษณะของการ ทำเป็นสองขานะครับเริ่มเขาวางแผนแต่เริ่มปลูกนะครับท่านผู้ชมโดยการใช้
แล้วเนี่ยทำให้สวย เออ
ต้นป่านะครับช่วยเสริมนะครับที่จะ ทำให้ ดึงพลังอาหารในดินขึ้นระบบรากช่วยกันค่ะหาอาหารนะครับแล้วก็ ช่วย ลดแรงปะทะของลมนะครับในการที่จะทำให้เกิด ไม่โยกของรากนะครับมันทำให้ทุเรียนสามารถที่จะ ทำงานในการที่จะดูดซึมอาหารขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นี่นะครับ สวยทุกต้นนะครับเสมอทุกต้นนะครับแล้วก็ มาตรฐานนะครับสำหรับ สวนทุเรียนแปลงนี้นะครับ ใครที่มีความประสงค์นะครับอยากจะ
แปลงไหน
ลงทุนนะครับ แปลงนี้น่าลงทุนมากๆนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับถนน
แต่ยังไม่ ผมไม่เคยลงไปนะมีแต่เขาส่งไลน์มาบอก
สี่เลนนะครับอาจจะไม่ไกลมากนะครับ อยู่บนที่สูงนะครับเป็นเนินสูง นะครับไม่ใช่อยู่บนเขานะครับเป็นเนินดินนะครับลักษณะของเนินดินมันจะไม่อุ้มน้ำนะครับ ผมเข้าไปตรวจสอบเหยียบย่ำนะครับแล้วก็การันตีได้เลยนะครับว่า สวนทุเรียนแปลงนี้น่าลงทุนนะครับ มีความพร้อมทุกอย่างนะครับไฟฟ้าอย่าง ดึงเข้ามาอย่างสวยงามนะครับไม่อิเละเกะกะนะครับมีถนนตัดผ่านนะครับ มีเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับทำงานได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ เหมาะในการที่จะลงทุนนะครับ ใครที่มีความประสงค์ก็ติดต่อผมมานะครับ 0981866653 ใครจะซื้อจะขายสวนทุเรียนก็ติดต่อผมมานะครับ 0981866653 ขอบพระคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับทางช่อง Durianทุเรียนก็ ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่เป็นแฟนคลับนะครับแล้วก็ ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ช่อง Durianทุเรียนก็ประสบปัญหาหลายอย่างนะครับขออภัยในการที่จะ ไม่ได้ทำต่อเนื่องอาจจะขาดไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเราพยายามที่จะปรับให้มันเป็นระบบอยู่นะครับ ขอบพระคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ